Warning: this video is made for fun only. Not intended to cause any damage to others.
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
และนี่คือ
ปุ่มอยู่ไหนอะ
มีเรื่องต้องคุยเยอะ ใช้บริการวันทูคอเหมาเหมา สี่สิบเก้า บาท โทรได้ หกสิบ นาที ทุกเวลาทุกเครือข่าย ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
นี่ตัวเอง นี่ฉันเจอของแปลกอะนี่เจอลิงออกไข่เลยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยรูปร่างอะเหรอ มันก็ มันใหญ่ๆอะนะ ใหญ่ผิดปกติด้วยอะ ผิดปกติยังไงอะเหรอ เออ มันก็มีแบบเส้นเขียวๆอะนะ แล้วก็มีไฟแบบลุกๆด้วยเป็นเส้นๆเลย โอ้ยถูกต้องทำไมใครไม่รู้ล่ะระเบิดไม่เคย ระเบิดด้วยอะ
อิสระปรับเปลี่ยนได้กับวันทูคอ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด